กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตประกาศเตือนฉบับล่าสุดเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนเริ่มกระทบ โดยมีฝนเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้ 28 มีนาคม จนถึงประมาณวันที่ 2 เมษายน เตรียมรับมือเปิดพื้นที่สีแดงฝนตกลมกระโชกแรงทุกภาคทั่วไทย ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพื้นที่ฝนตกหนักลมกระโชกแรงพายุฤดูร้อนจะส่งผลกระทบ 29 มีนาคมจนถึง 1 เมษายนพี่น้องบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกให้เฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนองจะตามมาด้วยฟ้าร้องฟ้าผ่าและอาจมีลูกเห็บตกด้วยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรควรเตรียมเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลไม้ค้ำยันและเตรียมป้องกันและความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยวันที่ 29 มีนาคมที่ภาคเหนือจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเริ่มแรกคือภาคเหนือตอนล่างพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มตั้งแต่บึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่ลพบุรีและสระบุรีภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราดส่วนวันที่ 30 มีนาคมไปจนถึงประมาณวันที่ 2 เมษายนกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศอัปเดตจังหวัดอีกครั้งแอดมินขอนำข้อมูลในวันที่ 29 มาฝากพี่น้องทุกท่านได้ทราบไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าวมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่เวียดนามตอนบนในค่ำคืนวันนี้และจะแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งทะเลจีนใต้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือ 29 มีนาคมเป็นต้นไปสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนช่วง 29 ถึงวันที่ 1 เมษายนกรมอุตุนิยมวิทยาจึงประกาศเตือนพื้นที่ที่คาดว่าจะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าได้จึงขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงขอให้พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยดูแลสุขภาพด้วยค่ะช่วงนี้ขอให้หลีกเลี่ยง
สิ่งที่เสี่ยงดังกล่าวค่ะ ส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมที่อ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงเพียง 1 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ช่วงวันที่ 31 มีนาคมไปจนถึง 2 เมษายน จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก เคลื่อนผ่านที่ภาคตะวันออก อ่าวไทยและภาคใต้ ลงสู่ทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักเกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนสภาวะการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบนยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยมีกำลังอ่อน บริเวณภาคเหนือวันนี้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัว และอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17-25 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 36-40 องศาเซลเซียส ไม่ปรากฏกลุ่มฝนในบริเวณภาคเหนือเลย ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็วกำลังค่อนข้างอ่อนอยู่ที่ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศจะร้อนโดยทั่วไปและเกิดฟ้าหลัว มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30%ของพื้นที่ เกิดลมกระโชกแรงและมีโอกาสเกิดลูกเห็บตกด้วย บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนตกลมกระโชกแรงได้แก่บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 37-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปมีฟ้าหลัวและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในบริเวณภาคกลาง คืออยู่ที่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 37-40 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดด้วยความเร็วอยู่ที่ประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่ากำลังค่อนข้างอ่อน ภาคตะวันออก อากาศจะร้อนและมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น30%ของพื้นที่ โดยจะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และจังหวัดตราด เตรียมรับมือกันด้วย ค่ำคืนวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 25-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงเพียง 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองเพียง10%ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัว มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 26-28 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 34-38 องศาเซลเซียส โดยลมใต้จะพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนยังมีท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งอากาศร้อนอบอ้าว ส่วนตอนล่างของประเทศไทย บริเวณภาคตะวันออกภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีเมฆเข้ามาปกคลุม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจมีกลุ่มฝนปกคลุมในอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอาจเป็นฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ใกล้กับกัมพูชา ส่วนภาคตะวันออก จังหวัดตราด อำเภอเขาสมิงบ่อไร่ อำเภอเมืองตราด จะมีฝนเกิดขึ้นในวันนี้ จังหวัดจันทบุรี อำเภอขลุง อำเภอเมืองตราด จังหวัดจันทบุรี อำเภอขลุง อำเภอเมืองจันทบุรี อำเภอโป่งน้ำร้อน เริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุม จังหวัดฉะเชิงเทราอาจมีฝนตกปล่อย อยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอเมืองปราจีนบุรี ประจันตคาม จะมีฝนเกิดขึ้นค่ะภาคใต้ กลุ่มฝนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคใต้ได้แก่จังหวัดสตูล เริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองสตูล อำเภอควนโดน มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดสตูล ได้แก่อำเภอควนโดน อำเภอเมืองสตูล ควนกาหลง มะนัง ส่วนทุ่งว่า ละงู ท่าแพ จะเป็นฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง และบางพื้นที่ยังไม่มีฝนเกิดขึ้นเป็นเมฆครึ้ม จังหวัดตรังคาดว่าจะมีฝนตั้งแต่ย่านตาขาว หาดสำราญ ปะเหลียน กันตัง โดยใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนกันได้เล็กน้อย และจังหวัดสงขลาจะมีฝนตั้งแต่อำเภอเมืองสงขลา ควนเนียง คลองหอยโข่ง รัตภูมิ บางกล่ำ หาดใหญ่ สะเดา นาทวี สะบ้าย้อย ใกล้กับด้านหน้าเทือกเขา ส่วนในอำเภอจะนะ เทพา นาหม่อม อำเภอเมืองสงขลา สิงหนคร จะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดพัทลุง จะมีฝนเล็กน้อยบริเวณตอนใต้ของจังหวัดพัทลุง ได้แก่อำเภอตะโหมด ป่าบอน ปากพยูน จังหวัดยะลา มีกลุ่มฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่อำเภอเมืองยะลา ยะหากาบัง กรงปีนัง บันนังสตาทานโต และเบตง ส่วนที่รามันฝั่งตะวันตกจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดนราธิวาส มีฝนใกล้กับประเทศมาเลเซียได้แก่อำเภอแว้ง สุขีริน ส่วนอำเภอรือเสาะ จะแนะ ศรีสาคร สุไหงปาดี สุไหงโกลก จะมีฝนเล็กน้อย ส่วนใหญ่จะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาเป็นฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอแว้ง สุขีริน และจะแนะค่ะ จังหวัดยะลาจะมีฝนตกตั้งแต่อำเภอเมืองยะลา ยะหากาบัง บันนังสตา ทานโต กรงปีนัง และตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่เบตงค่ะ พื้นที่สีแดงเข้มบริเวณใดบริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองและเกิดฝนตกหนักด้วย ภาพถ่ายดาวเทียมสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าไปอีกประมาณ 4 ชั่วโมง ตั้งแต่ประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปยังมีฝนเกิดขึ้นค่ะสปป.ลาวภาคใต้เริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมกันแล้ว โดยที่บริเวณสาละวัน อัตตปือ จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในบริเวณดังกล่าวค่ะ ในวันนี้ 28 มีนาคม ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ 28 มีนาคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีความชื้นพัดเข้ามาปกคลุมจากลมฝ่ายตะวันออก ได้แก่สกลนคร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ สุรินทร์ บุรีรัมย์ เริ่มมีเมฆครึ้มอาจมีฝนปรอยเกิดขึ้นได้ ภาคตะวันออกได้แก่สระแก้ว จันทบุรี และจังหวัดตราด ส่วนภาคใต้จะมีฝนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส วันนี้มีโอกาสเกิดฝนเป็นฝนเล็กน้อย บางแห่งอาจมีฝนตกหนัก ช่วงค่ำคืนมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ปกคลุมตั้งแต่จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ปกคลุมตั้งแต่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร มุกดาหาร มหาสารคาม กาฬสินธุ์ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ อากาศร้อนอบอ้าว ความชื้นน้อย ภาคกลาง ภาคตะวันออก หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมด้วยเช่นกัน วันที่ 29 มีนาคม แนวปะทะอากาศจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนเกิดขึ้นที่มุกดาหาร กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม บึงกาฬ อุดรธานี อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ชัยภูมิ นครราชสีมา โดยในวันที่ 19 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ จะมีฝนเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคใต้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 19 จะมีฝนตั้งแต่ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ในวันที่ 19 มีนาคม ความชื้นยังคงน้อยค่ะ โอกาสเกิดฝนจะมีได้และมีฝนฟ้าคะนอง พื้นที่ที่ได้รับน้ำฝนจะเป็นฝนตกพร้อมกับลมกระโชกแรง ตกไม่ครบทุกพื้นที่ วันที่ 30 จึงเป็นวันที่พีคที่สุด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเตรียมรับมือเลยค่ะ ฝนจะตกหนักเพิ่มมากขึ้น บริเวณประเทศไทยจะมีความชื้นพัดเข้ามาสะสมและปกคลุมจากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ วันที่ 30 ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบน จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า ภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรเพชรบูรณ์ตากภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนครปฐมกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครราชบุรีสมุทรสงครามอาจมีฝนน้อย ช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีฝนเข้าปกคลุมด้านหน้าเทือกเขาบริเวณภาคกลางได้แก่กาญจนบุรีและราชบุรี วันที่ 30 ถือว่าเป็นวันที่มีฝนมากที่สุดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือฝั่งตะวันออกมีฝนด้วยเช่นกันค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเกิดฝนที่อุดรธานีหนองบัวลำพูจังหวัดเลยขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ส่วนตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนบางเบาใกล้กับบริเวณประเทศกัมพูชาตั้งแต่นางรองละหารทรายบ้านกรวดพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ปราสาทกาบเชิงสังขะภูสิงห์ศรีขอรภูมิปรางกู่ทับทันศรีสะเกษไพรบึงพายุเบญจลักษ์คันธรลักษ์สำโรงกันทรารมอุบลราชธานีเดชอุดมน้ำยืนนาจรวยอำนาจเจริญกุดอำเภอพนาอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีศรีเมืองใหม่เขมราชชานุมานมีฝนตกหนักบางแห่งในวันที่ 30 ช่วงเช้าส่วนช่วงประมาณ 6 นาฬิกาฝนจะตกหนักถึงหนักมากที่อุดรธานีขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ภาคกลางช่วง 6 นาฬิกาของวันที่ 30 จะมีฝนตกหนักตั้งแต่ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจะมีฝนตกหนักในช่วงเช้าวันที่ 30 ค่ะปริมาณฝนที่ตกหนักมากที่สุดจะอยู่ใกล้กับแนวชายฝั่งทั้งภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างส่วนภาคใต้วันที่ 30 จะมีฝนตกหนักบางแห่งเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ภาคเหนือจะมีฝนตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนล่างเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากความชื้นที่ได้จากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดไปสะสมส่วนลมฝ่ายตะวันออกนำพาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือพัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกับมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมช่วงวันที่ 1 เมษายนจนถึงประมาณวันที่ 3 เมษายนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นเนื่องจากบริเวณประเทศไทยจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนหลังจากนั้นจะมีฝนตกลมกระโชกแรงได้อีกต่อเนื่องเพราะอากาศร้อนอบอ้าวตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนเป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ 11 เมษายนยังมีฝนเกิดขึ้นและมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยในช่วงฤดูร้อนปีนี้และลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้และอ่าวไทยต่อไปค่ะ
ขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวน พร้อมกับการเกิดภัยพิบัติ เช่นแผ่นดินไหว ประเทศไทยนั้นได้รับอิทธิพลทางอ้อม จากภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และภาวะของเปลือกโลกก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ